หากว่าวันนี้คุณอึดอัด ขัดเคียงในใจนักหนา จงทำแบบนี้ ขอบคุณสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณ สอง สามสิ่งที่นึกได้และมองเห็นตรงหน้า ขอบคุณที่ไม่มีเรื่องเลวร้ายไปกว่านี้ ขอบคุณตัวเองที่แข็งแรง ดีอยู่ มีมือที่ใช้งานได้ดี ขาที่แข็งแรง และทุกสิ่ง อะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกจากใจ จากจิตที่รู้สึก อย่างซาบซึ้งอย่างแท้จริง ความรู้สึกขอบคุณนี้เป็นพลังบวกที่ยอดเยี่ยม ทรงพลังมากกว่าที่เราจะรู้ได้ มันคือการเชื่อมต่อกับจักรวาลอย่างแท้จริง ด้วยการอยู่กับปัจจุบันโดยอัตโนมัติ เพราะเรากำลังทำให้ตัวเรามีพลังงานแบบใหม่ ประคองความรู้สึกนั่นไว้ให้อยู่กับเราไปให้นานที่สุด เพราะมันจะมีการหลุดอยู่เรื่อยๆ หากเราเพิ่งฝึกครั้งแรกๆ มันเหมือนเราฝึกขับรถใหม่นั่นแหละ ในครั้งแรกๆ อาจจะยังไม่คล่อง แต่หากเราฝึกบ่อยๆ เราจะคล่องขึ้น ชำนาญขึ้น ในการอ่านความอึดอัดนั้นๆ แล้วเพื่อนๆ จะเห็นว่าตัวเองจะทำได้เร็วขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นอัตโนมัติ ทีนี้เราก็จะเป็นคนมีพลังจิตที่มั่นคง เร็วในการอ่านจิตตน เรื่องดีๆ จะเข้ามา เพราะเรามีพลังงานที่เป็นบวก โดยที่เราอยู่กับสิ่งเดิมๆนั่นแหละ และพอมองเห็นปัญหา เราจะเห็นมันเป็นเพียงภาพ เป็นละครที่คนคนนั้นเขาเล่น ไม่มีผลกับเรา หากเราช่วยได้ก็ช่วย หากเดินกำลังก็บอกอย่างสุภาพ แต่เชื่อเถอะว่าจะไม่มีใครกล้าเข้ามาวุ่นวายกับสภาวะความสงบที่แท้จริงของเราได้ง่ายๆอีก เขาจะเริ่มลังเล แปลกใจ และหยุดดู แล้วเขาอาจจะทำตามคุณ สงบตามคุณ เพราะพลังงานเราจะมีผลต่อคนรอบข้างเสมอ